เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม แข่งขันผมชอบเรียกว่าแข่งขันนะ โอเค ตอนนี้ผมจะต้องกระโดดอ้า อืม อืม อีกละ ในเกมนี้ผมก็น่าจะเคยเล่นอยู่นะ แต่ผมจำน่าจะจำไม่ผิดนะ ว่าผมว่า เออตายกะ มา เอาจริงก็ได้ ตอนนี้ผมขอกดเริ่มก่อน ไปเลย ลืมกระโดดว่ะ โอเคเฮ้ยตอนนี้แหละที่ผมไม่ผ่าน ดูเสาว่าอ้าจะตกอีกแล้วอ้า ผมต้องเอาจริงสักทีละ กับเกมบ้าเนี่ยอะ ถ้าผมไม่รอดนี่คือ โอเค ชิบ โอ้ย โอเค อะไร เวลาคงหมดก่อนที่ผมจะ เล่นอีกมั้ง ดีกว่า ตายตลอดแล้วนะเรา ด่านนี้ผมเคยเล่น ซึ่งผมจำได้ผมตายตรงไหนสักที่นั่นแหละ รอดว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำแบบนี้เฮ้ยอย่าทำแบบ speedrun เลย นะครับทุกคน นั่น อะไรอ่ะ เฮ้ย เกมมันจบเร็วแปลกๆนะ เกมมันจบเร็วแปลกๆนะ
ทีวีที่แบบพี่หรือแล้ว
เปิดไมค์ทับ ตายตายละ เอาจริงละทุกคน จบผู้จบ วิชา เออบัส เออชิบะ สเตนสเตนออนฮัน วิชาสเตน วิรอดเฉย เวลาหมดเร็วแปลกๆ อ๋อรู้แล้วมีคนชนะ เชี่ย หิวเลือดนะ ไอ้พวกเนี้ย มันเก่งจังวะ เหี้ยจังวะมันเก่งจังวะ เอ๊ะตายละ ไม่ไหวละ ผิดด้านวะ ตรงนี้ เป็นไรกับเลเซอร์นี้มากวะ รอดเหรอ แล้วกูกระเด็นมาตรงไหนเนี่ย รอด ไม่รอด เอาละจบ จบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยจับซับซับ ชิบ ขอหมดน้ำนะคุณผมถนัดหมดน้ำ แกะตาย อ้าผมตาย เอาจริงนะทุกคน ไม่สนโลกละ ว่าใครจะเป็นใคร อ้าว เลย เอาจริงก็ได้ นะ เป็นไง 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 อุ้ย ผมไม่กล้า กลัวตายอ่ะ เออ ที่ด่านนี้แหละ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เอาจริง โบยบอย กิมิสนากิมินากิมินาเซเซนา เบื่อ โอเคครับ ผมได้เรียนวิชามาจาก วัชชิงโบเลโซอะไรก็ซิโซ มั่ว วิชานี้เป็นวิชาลับที่มีใครห้ามรู้เด็ดขาด โอเค วิชาคาถาพามไพโรจน์ หายตัว โอเค เอาละ กูจะปัง คนดัง ผมต้องเป็นคนดังให้ได้ ผมต้องเป็นคนดังให้ได้ ผมต้องเป็นคนดังให้ ได้ ผมต้องเป็น คนดังให้ได้ ผมต้องเป็นคนดังให้ได้ เหนื่อยละทุกคนขี้เกียจพูด อุ้ย กูจะหัว ว้า ชนะสักที ผมต้องเป็นคนดังให้ได้ โอเค เราชนะแล้วใช่ไหม โอเคละ ตายว่ะ โอเคตอนนี้ผมชนะละผมไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหม เล่นรอก็แล้วกัน เย้ชนะแล้ว ครั้งแรกในชีวิตครับที่ผมชนะ โอเคทางนี้ พุซับ อะ โอเคเอาจริง ซึบซึบซึบ พุซับซึบ ซึบ ว้าว What the hell What is the are the such bubble ทุกคนรู้จักเกมไฟไหมครับ ใช่แหละผมเบื่อฟรี แมปนี้ ให้ผมชนะไปแค่ วันรอบก็คือรอบเมื่อกี้ เล่นเกมนี้ไม่ ไม่ถนัดเท่าไหร่เนาะ ว้าย เอาจริงละ ทุกคนผมต้องเป็นคนดังให้ ชีวิตผมคืออยากเป็นคนดัง แบบ แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมไลฟ์สดได้ผมจะ เอาวีมาด้วย มันเป็นไรวะเนี่ย เครื่องมันแหลกหรือเปล่าวะ ว้า เกือบตกแล้ว มาเลยเจ้าเจ้าแก่น้อย เอาละ เราไม่สนละ เราจะไปแบบสปีด ผม ชีวิตผม คือ คนดัง โอเคว้าว ชีวิตผมคือคนดัง โอเค แป๊บหนึ่ง ชีวิตผม รอดเฉย รอดแบบโคตรง่ายอ่ะ เกือบตายแล้วดูนะ จะไปตรงนั้นทำไม เอาจริงนะทุกคน ผมขอนอนกันละ เออเดี๋ยวผมปวดคอ ไม่ขี้เกียจนั่งละ เอาละ คนที่ดังที่สุด ผมต้องเป็นคนดังขอ ชีวิตแรกผมขอแค่ห้าสิบผู้ติดตามก็พอแหละ ผมจะได้ไลฟ์สด ไปเลยเดี๋ยวแฟน ผมยิงมาสูงมากเลย ผมเล็งโคตรสูงเลย โอเคทุกคน ถ้าเวลานี้หมดผมจะไม่เล่นละ เพราะผมขี้ เกียจ ผิดด้านอ่ะ พอดีข่อยรีบเกินไป โอเคทุกคน ก็จบไปประมาณนี้ก็กันบาย